นวัตกรรมส่วนใหญ่แล้วไม่ได้สำเร็จตั้งแต่วันแรก แต่เกิดขึ้นจากความล้มเหลว ในความพยายามที่จะสร้างนวัตกรรม เป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่น และเรียนรู้จากความล้มเหลวนั้น ในมุมมองที่ผมมองเรื่องของนวัตกรรมเนี่ยถ้าจะว่าไปแล้วนะครับ ขออ้างอิงศาสนาพุทธนิดนึงเขาบอกว่าความสุขเนี่ยมันเป็นความปราศจากความทุกข์ อันนี้ก็จะคือความสุขที่แท้จริงนะครับ ในองค์กรของเราก็เหมือนกัน ผมยังคิดว่าองค์กรของเราเนี่ย ความมีนวัตกรรม ความมีปัญญาที่สร้างคุณค่าใหม่เนี่ยคือการปราศจากการหยุดนิ่ง ปราศจากการหยุดที่จะคิด หยุดที่จะฝัน ปราศจากการที่เราหยุดค้นคว้าสร้างสิ่งใหม่ ถ้าในทุกอนูขององค์กรของเราเต็มไปด้วยกรอบความคิดบุคลากรที่เป็นนวัตกร เพราะว่าไม่เคยหยุดนิ่ง ไม่เคยอยู่เฉย ที่จะทำสิ่งที่ดีขึ้นกว่าเดิม ยังมุ่งมั่นสู่ความเป็นเลิศร่วมกันอยู่ตลอดเวลา ผมคิดว่าเราก็จะกลายเป็นองค์กรแห่งนวัตกรรม และจะสร้างประโยชน์อันมหาศาลนะครับให้กับหลาย ๆ อุตสาหกรรมที่เราทำอยู่ แล้วก็ให้ระบบเศรษฐกิจสังคม สิ่งแวดล้อมให้กับประเทศไทย และแน่นอนให้กับโลกของเรา ก็ขอให้องค์กรของเราคือเจริญโภคภัณฑ์เนี่ยได้ขยายผลเรื่องนี้ได้เปิดกว้าง ได้ช่วยกันปลูกฝัง แล้วก็สร้างวัฒนธรรมองค์กรที่ส่งเสริมการสร้างนวัตกรรมที่สำเร็จหรือนวัตกรรมส่วนใหญ่แล้วเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นจากนวัตกรรมที่สำเร็จตั้งแต่วันแรก แต่เกิดขึ้นจากความล้มเหลว ในความพยายามที่จะสร้างนวัตกรรม เป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่น หรือการบ่มเพาะความล้มเหลว และเรียนรู้จากความล้มเหลวนั้นเนี่ยในสิ่งที่เราเรียกว่า lab หรือห้อง lab ซึ่งถ้าทุกๆอนูทุกๆสำนักงาน ทุกๆหน่วยงานของเรา มองว่าเราก็คือ lab หนึ่งที่จะทดลองสิ่งที่มันเล็กๆ แต่มีผลที่ยิ่งใหญ่ แล้วก็ล้มแล้วก็ล้มอีก ล้มแล้วก็ลุกขึ้นใหม่ ล้มแล้วก็ลุกขึ้นใหม่ทำอย่างนี้ต่อเนื่องทุกๆอนูขององค์กรเนี่ยเราก็จะเป็นองค์กรแห่งนวัตกรรม เป็นองค์กรแห่งความยั่งยืนอย่างแท้จริง แล้วก็สร้างความเติบโตสร้างคุณค่าสิ่งใหม่อยู่ตลอดเวลา ผมอยากจะขอบคุณ นวัตกรทุกคนนะครับ ท่านผู้บริหารที่ส่งเสริม นวัตกรของเราที่เข้าร่วมโครงการครั้งนี้ ไม่ว่าท่านจะถูกคัดเลือกมาอยู่ใน 200 โครงการ หรือท่านอาจจะไม่ได้ถูกคัดเลือกใน 80 โครงการที่เป็น Chairman Award ก็ตามนะครับ แต่สิ่งเหล่านั้นที่ท่านสร้างที่ท่านเรียนรู้เนี่ยจะต่อยอดไปสู่นวัตกรรมที่ยิ่งใหญ่ มากขึ้นไปอีก